หนัง
ที่ที่มันเป็นเหมือนแบบว่า พ่อพระเอกกับแม่พระเอกมั้งมาแต่งงานกันแล้วก็แบบพระเอกกับนางเอกก็หลงรักกันอะไรสักอย่างที่ใน TikTok อะแต่ว่าหนูยังไม่ได้ดูเลย แล้ว ก็เรื่องนั้นใน Netflix รักข้ามกำแพงรักข้ามรั้วสักอย่างอะที่เป็นมันเป็นหนังสเปนอะอุ้ยสนุก โอ้ยอิ่มนะแต่ว่าอยากกินต่อ
ถ้า กินองุ่นเบิดพวงนึงเลยเตะ
เบื่อแล้ว
เดี๋ยวไปสั่งเพราะจะกลับไทยอยู่พี่กายกลับไทยเดือนไหนคะรีบสั่งเร็วตอนนี้โปรส่งฟรีสั่งตอนนี้เลยหนูจะได้ส่งไปไว้ให้ที่บ้าน
ได้ได้แล้ว พี่อะไรพี่ ขอโทษนะคะหนูกดหน่วนชื่อไม่ถูกพี่เบนซ์อเลิร์หรอ อ่าเล่นเล่นมุกหน่อยอย่างมุกภาษาอังกฤษพอได้ไหมยายมุกภาษาอังกฤษพอได้ไหม
ฟุตฟิตฟอร์ไฟแคทอะแฟตอะแคทอะแมวบ่ได้ดอก
มันมันยังไม่เมา ถ้าเกิดมัน เมามันจะลื่น โอ้ย
มันสิกูบอก
แป๊บนึงนะมันเล่น
กลับดิ
พี่บอบอเล่น อาร์ วี ไหมเล่นค่ะแต่อย่างสีเหลืองอายายอย่างสีเหลือง เยี่ยว <laughs> จบเลย
บ้า ใครพาฉี่เป็นสีเหลืองเขาเป็นสีม่วงกันทั้งหมดแล้วค่ะ
อย่าพูดนะมันเดี๋ยวตำรวจจะลง <laughs> เดี๋ยวปกครองจะลงนะยาย
พี่กายบอกว่าจะมาญี่ปุ่นเหรอพี่กายมาญี่ปุ่นเร็วแต่ว่ามาช่วงเดือนธันวาได้ไหม
มาตอนนี้ใคร
เดี๋ยวเราไปคุยหลังไมค์กัน
ตอนนี้ใครจะมาญี่ปุ่นมาเลยหนูเวลคัมหนูสามารถนั่งรถไฟไปหาได้ทุกคนอ่ะ พูดเหมือนว่างนะ
ใครจะมาญี่ปุ่นมาเลย สีเหลืองมะม่วงอบแห้งชิตพรไงนี่ไง
ยาย
นี่ไงคะ
อย่างสีเหลือง มะม่วงอบแห้งชิตพร
คิดถึงภาษาญี่ปุ่นพูดว่าไงคิดถึง <laughs> เออ
คิดถึงเอสกา
คิดถึงภาษา คิดถึงนะจ๊ะ
เออว่ะ
เออนี่ได้อยู่นะคิดถึงนะจ๊ะ
แมน
Yellow mango
อย่างสีเหลือง มะม่วง
มะม่วงอบแห้งชิตพรกินแล้วขี้ดีสุดๆ
เออกลัว เออยังยังยังไม่ไปคีบตุ๊กตาเลย
พี่กายหลังไมค์มานะใครจะมาญี่ปุ่น
ใคร จะมาญี่ปุ่นทักมาเลยแต่ไม่ตอบหรอกพูดไปงั้นแหละ
ส่วนใครที่ที่ทักมาจะยืมเงินนะทักมาไว้ได้ได้เลยนะคะ ถ้าว่างแล้วเดี๋ยวจะไปบล็อก
จะได้บล็อกพร้อมกัน
ไปบล็อกพร้อมกันเลย
จะได้บล็อกพร้อมกัน ดู
จะได้บล็อกพร้อมกันเลยทีเดียว
ดูสับปะรดยังเอ้ยสับปะเลอ ผมไม่แก้ให้กันเลย
เฮ้ยสโลแกนมะม่วงอันนี้ได้อยู่กินปากลำบากตูด
เออนี่ไงขอขอสโลแกนให้กับมะม่วงชิตพรมาคนละหนึ่งประโยคค่ะ
สโล
มีคนอยากพายเรือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเคลียร์นี้ก่อน
แกน
มีคนอยากพายเรือไปญี่ปุ่น ทุกคนขอได้ไหมคว่ำเรืออะไรได้ปะ เห็นมาเยอะแล้ว <laughs> ขออนุญาตพูดนะ <laughs> ไม่มีไม่มีการจับจงจับจิ้นเลยทั้งสิ้นนะ
ความเรือ
หนูอะ
เลยเหรอ
ตรงเลยนะอืม
ผู้ใจร้ายว่ะจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย
หนูคว่ำเลยนะหนูขออนุญาตไม่ไม่แบบไม่จิ้นนะ
ว้าวว้าวว้าวพี่กายสั่งมะม่วงห้าถุงเนี่ยอุ้ยห้าโลเลยไม่ใช่แค่ห้าถุงนะจ๊ะพี่กายสั่งห้าโล
ยายคนกินตายคนคายรอด
<laughs> อันเนี้ยเคยเล่นแล้ว มะม่วงถุงเดียวไม่เคยพอมาสั่งเร็วทุกคนลิงก์หน้าโปรไฟล์จิ้มมาเลยจ้าเนี่ยรอตอบอยู่พี่กายสั่งห้าโลนะคะ
กิน ยายกินหนึ่งคำสวดอภิธรรมเจ็ดคืน
อันเนี้ยเคยได้ยินอยู่
นี่นี่นี่อร่อยยืนหนึ่งปอเต็กตึงยืนรอ เออ
เออถ้าถ้าใครสโลแกนดีๆนะเดี๋ยวส่งมะม่วงอบแห้งให้ฟรีๆเลย
เฮ้ยเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยหนูอยากมาไลฟ์ทุกวันเลยที่มันแบบว่าคุยอะไรกันก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับวอลเลย์บอลหนึ่งอ่ะหนึ่งไม่เกี่ยวกับวอลเลย์บอลสอง อ่าชวนคนนั้นคนนี้เข้ามาหน่อยค่ะชวนพี่นั้นพี่นี้เข้ามาหน่อยค่ะอะไรอย่างงี้อ่ะ ไลฟ์มันจะน่า น่าแบบสนุกมากขึ้น
ทุก คน เราจะบอกว่าเวลาเราไลฟ์สดอะพยายแบบขอร้องทุกคนนะแบบว่าอย่าไปดึงคนอื่นแบบว่า ไปชวนพี่ไปไปเอาคนนั้นคนนี้มาไลฟ์ด้วยหน่อยค่ะบางทีอะเราไม่รู้ว่าคนคนนั้นที่เราอยากให้ไลฟ์ด้วยอะเขาว่างหรือเปล่าเขาอยากไลฟ์ไหมเขาสะดวกไหมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะไปแบบบังคับแล้วเขาแล้วมาไลฟ์ได้ แต่ถ้าบุ๋มบิ๋มกับยายอย่างเงี้ยคือคือไลฟ์ได้ก็เพราะแบบว่างอะไรอย่างเงี้ยก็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 จะถามกันก่อนว่าวันนี้เราไลฟ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเงาเงาไม่ใช่ว่าเอะอะมาดึงมาดึงมามันไม่ใช่บางคนเขาแบบอาจจะอาบน้ำกินข้าวหรือเวลาส่วนตัวอยากให้ทุกคนรู้
เหงา เหงาเหงา
ที่นี่ไงคิดสูตรเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน
ลำบากคนกิน
อันนี้นะ
อะไรวะ ลำบากคนกินคนขายติดคุกเอ้ยอันนี้มันนี่ไม่ค่อยเข้า
อันนี้ ไม่ค่อยเข้า
บอบอต้องครบไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาลงติ๊กต็อก ใดๆก็ไม่สู้ตำนานชิกกี้ตำบวบค่ะ
อร่อยปากลำบากตูดโอ้ยมะม่วงมันไม่ได้ลำบากตูดขนาดนั้นทุกคน
ยาย
มันแค่แบบถ่ายอ่อนๆนะอย่าไปเชื่อบุ๋มบิ๋มนะ
เคี้ยว ยาย เคี้ยวไม่ ยากส่วนมากติดคอ
เอออันนี้เกรด C แนะนำอันนี้พอดีคำแต่ถ้าใครอยากได้ชิ้นใหญ่ก็คือเกรด A เลยจ้าสองร้อยเก้าสิบห้าอันนี้ร้อย ร้อยเก้าสิบบาทหนูกินจะหมดถุงแล้วอ่ะ คนกินอ
ร้านนี้
ร่อยคนขายขาดทุน
ร้านนี้ขายขำไม่เน้นขายของ
เอ้ยชอบสโลแกนนี้พี่คนนี้ทักมาหาหนูเลยเดี๋ยวหนูส่งมะม่วงไปให้ชิมค่ะ ร้านนี้ขายขำไม่ขายอะไรนะเมื่อกี้เขาบอกว่าร้านนี้ไม่ขายของเน้นขายขำเหรอ
กลิ่นที่บูดคือสูตรของร้านสวัสดีจ้ะ
อันนี้ก็ชอบ กลิ่นที่บูดคือกลิ่นของร้าน อะไรวะ
กลืนทั้งน้ำตาแล้วเตรียมอำลาโลก
โอ๊ย โอ๊ยฉันคือมักแท้
เอาอีกเอาอีกเอาคักๆสรุปกินแล้วดีไหม เริ่มงงเริ่มงง ทุกคนที่ ประเทศไทยกี่โมงวะเนี่ย
พ
ไม่นอน
ี่กายเดี๋ยวหนูไปตอบนะคะ
ไม่นอนกันหรอ
เดี๋ยวหนูลงไลฟ์ละ
คะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วนะ
ควร
<laughs> ยาย
สั่งดีไหม
ยายมันมีคนบอกว่าควรสั่งดีไหมแล้วเนี่ย